อุ้ย
เอาขออนุญาตขอเชิญทักทายด้านหลังเวทีตอนนี้ครับทักทาย
อุ้ย ไอ้ายตัวบอกหนูว่าคำเลยอ่ะ
ด้านหลังเวทีลงมานะครับตอนนี้
อุ้ยแม่ก็แบบแบบเงียบมากเลย อุ้ยอาย
กอดกันก่อนกอดกันก่อน
ว้าย อุ้ย
คนยังมาหน่อยแท้
บ่มีใส่แม่คนบ่มีใส่
จำแขนแม่นี่
คุณแม่คุณแม่มาให้กำลังใจเลยนะ
อ้ายแบบ ว่าบอกว่าแบบมีอย่างเอ๊ะเอ๊ะให้หนูเลย
อืมเอาแม่นเอะใจอยู่บ่ อ่า <laughs>
อุ้ยเอาแม่มาจากไหนดีอาย
เอากะจิ
แม่แบบเนียนมากเลยแม่เนียนมากเลย
นั่งเครื่องมา <laughs>
เมื่อคืนก็ไปหาเนี่ยเนาะ
เมื่อคืนไปหากับบ่เนาะไปเอาของกับบ่ แม่นั่งอยู่ในรถเนาะ
หนูเห็นแต่ไหนได้ค่ะหนูว่าถึงเลย
โอ้
พี่ลี
<laughs> อีหลีนี่
อุ้ย
<laughs>
โอ๊ย เก็บแต่ว่าถือได้ค่ะ
ไปเก็บของเอ้ยนางเอกคนสวย
หนูไปเอา